ดาว
เจด
ดีใจจังเลย ยังจำชื่อผัวได้ด้วย ไม่ยอมกลับบ้านตั้งหลายวัน
อ้าวดาว หมวดออนมาได้ไงคะเนี่ย
ไปดาว กลับบ้านกับผม
ไม่ ฉันไม่กลับ
ดาว ดาว
หมอดาวเหรอคะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่รับกลับไปแล้วค่ะ หมวดออน เห็นเหมือนที่ฉันเห็นใช่ไหมคะ
เห็นอะไรเหรอคะ
อย่าเฉยๆเลยค่ะ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวหมวดออนที่พิเศษ เหมือนที่ฉันเป็น